เร็ว วิ่งเร็ว เร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เร็วเร็ว วิ่ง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 เร็ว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  เร็ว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  เร็ววิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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  เร็ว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  เร็ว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  วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  กัดกัดกัด วิ่งเร็ว เร็ววิ่ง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  เร็วเร็วเร็ว โอเค ตอนนี้น้องจะเข้าสิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับ ประมาณสิบเดือนกว่าๆนะครับสิ้นเดือนนี้ก็สิบเอ็ดเดือนวันที่สามสิบ สิงหา สองห้าหกสี่ เดวิลก็จะเข้าอายุครบสิบเอ็ดเดือนครับแต่น้องยังไม่ค่อย แต่ก็ถือว่าตัวโต ตัวโต สมควรนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทำโทษครับหลังจากออกจากบ้าน ให้วิ่งตามเป็นสิบสิบกิโล ทำโทษอยู่ในบ้านสามวัน ให้รู้ว่าผิด การไม่เชื่อฟังคำสั่งต้องเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเคครับยังไงฝากติดตามน้องนะครับเป็นเดวิลโดเวอร์แมนอุบลนะครับผมเป็นโดเวอร์แมนอุบล เดี๋ยวจะลองหาแม่พันธุ์ให้น้องเต็มสองขวบก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วจะหาแม่พันธุ์มาลงไว้นะครับ เพื่อเราได้ทำการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ ตัวนี้ค่อนข้างคัดเกรดแต่ตัวจริง เข้ามาดูได้นะครับที่อุบลตัวใหญ่นะครับผมก็พยายามตอนนี้ก็ สีขนอะไรก็พยายามอัดอยู่ครับผม อ่า น้องก็จะประมาณนี้ นะครับ สุขภาพแข็งแรงเท้าใหญ่ ดูรอยเท้าได้ครับ อาจจะดูไม่มัน ไม่ค่อยชัดเจนเนาะ ตัวจริงตัวใหญ่นะครับ ประมาณเกือบสี่สิบกิโลนะครับหมา สิบเดือนนะครับ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนวันที่สามสิบสิงหานี่สิบเอ็ดเดือน สามสิบกันยาน้องครบหนึ่งปีนะครับ ปีหน้าน่าจะเริ่มทำการผสมพันธุ์ได้ละ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เดวิล โอเค ปล่อยน้องออกกำลังกายก่อนครับผม